สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกาแฟที่ปลูกในประเทศไทยทั้ง 5 ภาคนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาปลูกอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากภาคใต้ครับภาคใต้เนี่ยนะฮะเริ่มจากชุมพรและนองนะครับสุราษฎร์นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับพื้นที่ภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะปลูกเป็นพันธุ์โรบัสต้านะครับซึ่ง พันธุ์โรบัสต้าเนี่ยนะครับทนต่อศัตรูพืชนะครับแล้วก็ที่ความสูงของเขาเนี่ยประมาณ 100-200 เมตรจากระดับน้ำทะเลเนี่ยก็เหมาะสำหรับการปลูกโรบัสต้านะครับแล้วก็ภาคใต้เนี่ยก็ยังมีโรงงานแปรรูปกาแฟซึ่งเขารับซื้อตัวโรบัสต้าเนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่นั่นด้วยทำให้เกษตรกรเนี่ยครับผลิตโรบัสต้าแล้วส่งเข้าที่โรงงานที่ชุมพรได้เลยนะครับส่วนภาคเหนือครับ ภาคเหนือเนี่ยความสูงเขาอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลภาคเหนือนี่เขาเลยเน้นกาแฟเป็นพันธุ์อาราบิก้านะครับพันธุ์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นพันธุ์ที่โด่งดัง ของประเทศเรานะครับก็มีหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อไปใช้กันนะครับซึ่งเพื่อนๆก็คงจะทราบนะครับว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง ร้อยละ 90ครับของภาคเหนือนี่จะเป็นพันธุ์อาราบิก้านะครับซึ่ง หลายๆคนก็คงจะ ชื่นชอบนะครับของ ภาคเหนือนะครับส่วนภาคตะวันออกครับภาคตะวันออกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีกาแฟจันทบูรณ์นะฮะเพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับ กาแฟจันทบูรณ์นะฮะเป็นกาแฟที่ปลูกที่จังหวัดจันทบุรี เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ทิปปิก้าโอ้สายพันธุ์นี้นะครับ จะเป็นสายพันธุ์ที่เขาบอกว่ามีคาเฟอีนน้อย มีรสชาตินุ่มทานง่าย เพราะฉะนั้นกาแฟจันทบูรณ์เนี่ยผมคิดว่าเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับลองหาซื้อดูนะฮะของจันทบุรีนะครับ ต่อมาครับทางภาคอีสานฮะ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์อุบลนะครับขอนแก่นนะครับแล้วก็หนองบัวลำพูนะฮะเขาปลูกทั้งสองสายพันธุ์ครับทั้งอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าซึ่งกาแฟของทางอีสานเนี่ยก็มีความเข้มข้นนะฮะเพราะพื้นที่เขาเนี่ย เหมาะสมดินก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นกาแฟทางอีสานบ้านเรานี่ผมว่าไม่แพ้นะครับไม่แพ้ของภาคใต้และของภาคเหนือนะครับ เพื่อนๆก็ลองชิมดูนะครับว่ากาแฟอีสานนี่จะเป็นอย่างไรแต่ผมก็ ไม่แน่ใจว่าเวลาเขาตีแบรนด์ออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นแบรนด์อะไรเพราะผม search ดูแล้วแบรนด์ที่เป็นอีสานแท้ๆเลยเนี่ยมีน้อยมากเลยนะครับ ต่อมาครับภาคที่5นะครับคือกาแฟภาคกลางครับกาแฟภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปลูกเป็นโรบัสต้ากันนะครับเพราะความสูงเนี่ยจะอยู่ประมาณ400 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับก็มีทั้ง2สายพันธุ์ทั้งโรบัสต้าและอาราบิก้าแถวแถว สระบุรีก็มีปลูกนะฮะฉะเชิงเทราก็มีปทุมก็มีเหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีของผมเนี่ยนะครับความสูงเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ300 เมตรสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,000 เมตรบริเวณเขาโกเต็งฮะบริเวณอำเภอศรีสวัสดิ์แล้วก็ทางสังขบุรีนี่ก็อยู่ประมาณ900ถึง950 เมตรนะฮะส่วนไทรโยคเนี่ยจะอยู่ประมาณ 400 เมตรศรีสวัสดิ์ก็เลยมีกาแฟทั้ง2สายพันธุ์ครับทั้งกาแฟพันธุ์โรบัสต้าแล้วก็อาราบิก้าตัวผมเองเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์วันนี้ผมมีกาแฟมาให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้นะฮะผมมีมา2สายพันธุ์เลยครับนะฮะอันนี้เป็นโรบัสต้าครับอันนี้อาราบิก้าผมซื้อมาต้นละ15 บาทครับจากอันนี้จากทองผาภูมินะฮะแล้วก็อันนี้จากสังขบุรีนะครับตัวผมเองเนี่ยก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ10 ไร่ก็คิดว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกาแฟมาเยอะนะครับก็เลยคิดว่าช่วงนี้โควิดครับไม่มีอะไรทำก็ปลูกกาแฟดีกว่านะครับสเปคเขาก็บอกว่า1ไร่เนี่ยปลูกประมาณ400ต้นก็อาจจะประมาณวาคูณวาประมาณนี้ผมคิดว่ามันแน่นเกินไปผมก็เลยกะว่าปลูกแค่ไร่ละ200ต้นนะครับผมมีอยู่10ไร่นะครับก็วันนี้ผมสั่งกาแฟไป 2,000 ต้นต้นละ15 บาทก็เป็นเงิน 30,000 นะครับวันนี้ก็ เสียเงิน 30,000 แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะ ทำธุรกิจกาแฟแบบเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าทำคอนเทนต์กาแฟมาเยอะชอบกินกาแฟด้วยนะครับช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับกลับบ้านไม่มีอะไรทำครับผมคิดว่าผมจะปลูกกาแฟแล้วครับนะฮะก็ต้องขอขอบคุณสถานการณ์โควิดครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้เป็นเจ้าของไร่กาแฟสักทีนะครับ ก็รักกาแฟชอบกาแฟทานกาแฟมาเยอะนะครับวันนี้มีไร่เป็นของตัวเองก็เป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับกลับบ้านไม่มีอะไรทำเนี่ยปลูกกาแฟเล่นๆครับนะฮะเริ่มจาก10 ต้น 20 ต้นก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณติดตามผมในเพจนี้นะครับคลิปต่อไปเนี่ยนะครับเราจะไปปลูกกาแฟกันไปรู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องเตรียมหลุมยังไงเตรียมปุ๋ยยังไงดีไหมฮะจะได้มีความรู้นะครับเราจะได้ปลูกกาแฟแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วก็ทันต่อความต้องการของลูกค้าในประเทศนะครับถ้าคุณชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับสาระเกี่ยวกับกาแฟนะครับนะฮะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับกาแฟเนี่ยนะครับก็ขอให้ติดตามผมได้นะครับในเพจกาแฟสดไม่ปวดหัวบายอมตะลาจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งเข้าถึงมือถือท่านทุกวันนะครับเวลา 3 ทุ่มตรงครับ